สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังจะพาทัวร์หมู่บ้านยางนั่นเองซึ่งตอนนี้อิคคิวซังก็อยู่ตรงสามแยกใจกลางหมู่บ้านเลยเนาะอิคคิวซังเนาะที่นี่ก็ถ้าตรงไปข้างในก็จะเป็นมัสยิดนะฮะ
ครับ
นี่แล้วก็จะมีร้านข้าวซอยที่อิคคิวซังทานเมื่อกี้เนาะ
ครับ
แล้วก็เราจะไปเที่ยวโรงงานหลวงข้างในกันแล้วก็ที่พิพิธภัณฑ์ที่อยู่ข้างในกันนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะไป ร้านข้าวซอยอีกร้านหนึ่งก็อยู่มุมนี้นะท่านผู้ชมโน่นร้านข้าวซอยจัสมิน
โอ้อันนี้มัสยิดเหรอ
ใช่มัสยิดใหญ่ของที่นี่เลย ที่นี่ก็จะมีเด็กๆจากหลายที่เลยมาเรียนศาสนาที่นี่กันนะอิคคิวซังนะ ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราพาท่านผู้ชมไปข้างในดีกว่าไปครับ
ครับ ครับไป
เส้นทางที่จะเดินทางไปข้างในก็จะตรงไปแบบนี้นะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
เลี้ยวขวามาโอ้ที่นี่ก็มีร้านเกี๊ยวซ่าอิคคิวซังมีอีกร้านหนึ่ง
มีหลายร้านเลยนะ
ใช่มีหลายร้านเลย นี่ร้านนี้ก็ข้าวซอยแต่วันนี้ร้านนี้ปิด
เนี่ยนะ
ข้าวซอยบ้านยางใช่
ไม่ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
เดี๋ยวเราไปหน้า ตรงโรงงานหลวงกันเลยดีกว่านะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
ตอแหลกาแฟสดโอ้โห พูดสั้น เห็นภาพเลยท่านผู้ชม <laughs> โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่พิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่1ฝางนั่นเองนะฮะซึ่งพี่เคียวซังบอกยังไม่เคยมาใช่ไหมพ่อยังไม่เคยพาพี่เคียวซังมาเหรอ
ไม่รู้
จำไม่ได้ใช่ไหมแต่ที่แน่ๆพี่ซังบอกยังไม่เคยพาพี่เคียวซังมานะ นี่ฮะอันนี้คือรูปในหลวงรัชกาลที่9ที่จุดนี้เคยเจอน้ำป่าพี่เคียวซัง เคยเจอน้ำป่าจนทำให้ ทุกอย่างตรงเนี้ยพังหมดเลยแต่ว่าเหลือรูป ของในหลวง ที่ตั้งตระหง่าอยู่ได้จนถึง แบบน้ำป่าหายไปหมดเลยแถบนี้โรงงานทั้งหมดนี้โดนน้ำป่าซัดพังเสียหายหมดเลยคิวซังแล้วก็อีกที่หนึ่งที่โดนน้ำป่าแต่ว่าไม่เป็นอะไรก็คือสถานีอนามัยพระราชทานที่โน่นเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมที่เดินที่นี่แล้วก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไป กราบไหว้ศาลเจ้าแม่กวนอิมเฉลิมพระเกียรติที่อยู่ด้านบนนู้นน้องคิวซังเนาะ
ครับ
ไปก่อนอื่นเราพาท่านผู้ชมเข้าไปทัวร์ภายในดีกว่า ไปภายในมีอะไรบ้าง
ภายในจะมีอะไรบ้าง
ใช่ครับข้างในนี้ก็จะมี เรื่องราวความเป็นมาของที่นี่เยอะมากนะฮะ ก่อนที่จะเป็นที่นี่มียังไงบ้างนี่ ไป
อุ้ยนั่นไง
ใช่ครับข้างใน
เข้าไปได้ไหมครับ
เข้าไปได้ครับสามารถเข้ามาชมได้ นี่บรรยากาศจะประมาณนี้ นี่ฮะ เข้าเยี่ยมชมห้ามเปิดแฟลช นะ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่า ประตูแรกนะครับก่อนที่จะ ไปยังจุดอื่นที่นี่ก็จะมีการฉายหนังให้ดูด้วยชีวิตชายขอบสามารถสแกนที่นี่ได้นะเราก็จะมองเห็น ที่ข้างในนี่เป็น เมื่อก่อน ดอยอ่างขางต้องใช้อันนี้เป็นตัวอะไร
มา
ใช่ล่อในการขน ผลผลิตใช่ไหมเขาก็เรียกว่าสัตว์ต่างนั่นเองอิคคิวซัง นี่ของทุกอย่างที่อยู่ที่นี่เป็นของชนเผ่าทั้งหมดเลยนะอิคคิวซังเห็นไหม
พร้อมห้ามจับเหรอ
ครับ ใช่ห้ามจับครับลูกอยากดูสารคดีที่นี่ไหม
อยากดู
อยากดูใช่ไหมเดี๋ยวพาอิคคิวซังดูอิคคิวซังไปกดปุ่มนู่น เห็นไหมปุ่มเขียวๆอยู่นู่น
เนี่ย
ใช่ครับ กดเลย กดยัง มานั่งรอ นี่กดปุ๊บเราก็จะมี สารคดีให้ชมแบบนี้ นั่ง อันนี้เป็นการ อันนี้ที่ไหนกันซัง
ดอย
ฮะ
ดอยเรา
ได้เราใช่ไหม
ใช่
อันนี้คืออะไรครับ
ไปสตรอเบอรี่
อ๋อสตรอเบอรี่ใช่ไหม ที่นี่มาบ่อยเพราะก็เลยรู้ว่ามันมีอะไรให้เราได้ดูบ้าง อันนี้ที่ไหน
นอนเลย
ฮะ
นอนเลย
นอแลใช่ไหม อันนี้เป็นบ้านขอบด้งนี่คือซัง
บ้านขอบดุ้ง
ใช่ โหกล้องนี่ซูมไกลมากเลย <laughs> เมื่อก่อนเป็นยังไง ดอย Angkhang สมัยก่อนท่านผู้ชมที่เต็มไปด้วย ดอกฝิ่นแบบนี้เห็นไหม อันนี้คือฝิ่นทั้งหมดเลยอิคคิวซัง
ฟินหมดเลยเหรอครับ
ใช่ สมัยก่อนดอย Angkhang เต็มไปด้วย สิ่งมอมเมาที่ทำให้
ฟิน
เกิด คนที่ติดยา โดยใช้ สารเคมี ที่ผลิตจากดอกฝิ่นนั่นเองอิคคิวซัง
พอนานมาก
นานมาก แต่พอมี มูลนิธิโครงการหลวงเข้ามา ทุกอย่าง ที่เคย แบบ ดูแห้งแล้งไม่มีอะไรเลยสักอย่าง อันนี้คือเสียงแห่งชีวิตเลยอิคคิวซัง
ในหลวงรัชกาลที่ 9
ใช่ อันนี้คือหอพระที่นั่งอิคคิวซังที่พระองค์เสด็จ ลงมาที่ ดอย Angkhang ครั้งแรก
อุ้ยไฟมา
เสียงอะไร อยากจะดูต้องไปดูห้องต่อไปอิคคิวซังไปต่อครับ
ห้องตอนไหน
ใช่ครับ พาอิคคิวซังไปฮะดูห้องถัดไปกัน
แป๊บเดียวก็จบ แล้วก็มาดูฝั่งนี้
ใช่ครับพอฮอมาจอดปุ๊บมันก็จะตามด้วยนี่คือสิ่งที่ เราเจอก็คือชาวบ้าน ลงมา รอ ต้อนรับนะฮะรอ รับเสด็จ นี่ จนเป็นจุดกำเนิดโครงการหลวงนั่นเองยูซัง
เนี่ยเหรอพ่อ
ใช่ครับ
อันนี้ขึ้นอยู่บนดอยอยู่
ใช่ครับอันนี้คือดอยอ่างขาง นี่ฮะอันนี้เป็นหมู่บ้านขอบดงที่ในหลวงท่านเสด็จเข้ามาที่หมู่บ้านนั่นเองอิคคิวซังนี่อันนี้คือพระองค์ทรงไม่ถือพระองค์เลยนะอิคคิวซังคว้าจอก เหล้าขาวที่ นายจะรู้หรือเปล่าพ่อไม่แน่ใจ เป็นคนยื่นถวายให้พระองค์โดยที่พระองค์ ยกดื่มเลย ดอยอ่างขางสมัยก่อนเขาลูกนี้ท่านผู้ชมเป็นเขาหัวโล้นหมดเลยเห็นไหม
แห้งมาก
ใช่ครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยนจากดอยหัวโล้นกลายเป็นป่า มาจนถึงทุกวันนี้
โอ้ฝิ่นหมดเลย
โดยที่ คติพจน์ที่พระองค์ได้ให้ไว้ก็คือช่วยชาวเขาช่วยชาวเราแล้วก็ช่วยชาวโลกนั่นเองใครมีโอกาสมาเที่ยวที่นี่อย่าลืมมาแวะเที่ยวกันได้นะยูซัง
เอาแล้วพ่อ
ครับผม
ไม่มีร้านต่อแล้ว
มีต่อมาอยากดูต่อใช่ไหมยูซังอันนี้คือ กว่าจะเป็นวันนี้ได้นะครับก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยยูซังมองผ่านรูนี้ กว่าจะเป็นทุกวันนี้โรงงานสมัยก่อนจะเป็นแบบนี้ยูซัง นี่นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาดูข้างหน้าอันนี้คือข้าวของที่เอามาทำสมัยแรกๆเลยนะ ส่วนนี้เป็นรูป สถานีเกษตรวังขางสมัยตอนที่พ่อเป็นเด็กน้อยยูซัง
ยังไม่เคยเห็นเลยแบบนี้
นี่ตรงนี้จะเป็น สำนักงานตรงนี้จะเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติ72พรรษา
แล้วก็อนามัย
อนามัยยังมีอยู่ในภาพนี้ครับ นี่ฮะมาเริ่ม มามีผลิตภัณฑ์โครงการหลวงนี่
เอามาปลูก
ใช่ครับจนมาถึง2549อันนี้เป็นรถยนต์พระที่นั่งนะคิวซัง นี่ที่พระองค์เอามาทรงงานสมัยนั้น สวยไหม อันนี้รถคลาสสิกเลย
มองจากตรงนี้ได้
อ๋อคิวซังอยากเห็นตรงนี้ใช่ไหม นี่
เขาทำจากแก๊สเหรอ
ฮะ
เขาทำจากแก๊สเหรอ
ใช่ครับ ไม่มีหนังสั้นแล้วอะ เมื่อก่อนจะมีหนังสั้นด้วยนะคิวซังให้เราได้เข้ามาชม ด้านในนมนี้นะ อ๋อหนังสั้นโดนถอดออกไปละอยากจะดูต้องสแกน โรงงานชั่วคราว มาเดินฝั่งนี้ต่อ มันก็จะเป็นล็อกล็อกล็อกเห็นไหมอันนี้รถสมัยก่อนรถโครงการหลวงจะเป็นแบบนี้นะผู้ชม
นี่เหรอ
ใช่ นี่เท่มาก
เท่จริง
<laughs>
มีป้ายพระทะเบียนด้วย มีเครื่องบิน
ใช่ครับนี่ เห็นไหมอันนี้
อันนี้องค์การหลวง
อุปกรณ์ใช่ที่มาทำแปรรูปผลิตผลของที่นี่ จนกลายมาเป็น อะไรนะ ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูป
เข้าไปได้เหรอ
เข้ามาได้ครับนี่ฮะ สมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้ ถั่วเหลืองเห็นไหม อันนี้คืออะไร พีชหรือเปล่านี่เมื่อก่อนพีชอยู่ในกระป๋องแบบนี้คือสั่ง
พีซ มันก็
แล้วนั่นคืออะไร
แอลมอนด์
ข้าวโพด อันนี้คือข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดอ่อน เนี่ยเครื่องมันเหรอ
พัฒนาการใช่ครับสามารถสแกนดูข้อมูลที่ QR code นี้ได้นะฮะ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นสายพานการผลิต ก่อนที่จะเป็น อาหารกระป๋องให้เราได้ทานกันสมัยนั้นนะ
แล้วก็ออกไป
ใช่นี่ โรงงานก็จะเป็นแบบนี้เมื่อก่อนท่านผู้ชม
นี่ของเราใช่ไหมครับ
อาคารอบแห้งอันนี้ที่นี่ครับอีซัง นี่ชนเผ่าที่นี่มีอะไรบ้างนี่ฮะ ชาวจีนยูนนาน ชนเผ่าไทยใหญ่ นี่ชุดสั่งลองสมัยก่อนท่านผู้ชม สั่งลองจะเป็นแบบนี้
อันนี้ของไทยใหญ่ครับ
ใช่ครับของไทยใหญ่แท้ๆนี่
อันนี้เหรอครับ
อันนี้ก็จางลองอันนี้จะเป็น คนตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง
สั่งลองเหรอ
ใช่สั่งลองคือภาพเมื่อกี้อันนี้ก็เผ่าปะลอง ในคนจีนยูนาน เนี่ยชนชาติม้ง เมี่ยน นี่อยู่ที่นี่หมดเลยท่านผู้ชม นายยาแซ่หล่อในภาพบางคนน่าจะไม่มีชีวิตอยู่นะณตอนนี้ละ นี่พอมาจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถดูสารคดีได้ เหตุการณ์น้ำป่าพัด มันมีจออยู่ตรงนี้นะแต่ว่า อ๋อนนพี่คือสั่งดูต่อ
กดแล้วเนาะ
นั่ง ใช่
ไม่
นี่ปุ่มสีเขียวข้างหลังลูกเห็นไหม
มันไม่กลัวอะไรหรอ
กดลงไป ไม่เป็นไรกดเลย พลอย แล้วก็มานั่งรอชมกันครับ นี่มาแล้วภาพมาแล้ว player นี่ เมื่อปีอะไร น้ำป่าพัด ถล่มโรงงานหลวง
เสียง ที่ไม่ใช่เสียงน้ำเสียงโครม
ที่ไหน
นี่แหละที่เรานั่งอยู่นี่แหละ
นาที 20 นาทีครับ
โอ้
ที่พ่อบอกว่าที่นี่เจอน้ำป่า
ชาร์จมา ด้านหลังโรงงานนะครับ
โอ้โห
คนมาครับเหมือนกับโบกี้รถไฟมาเลย
อะไรรอดมาได้ไง
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเร็วมากไงที่สั่ง
ตุลาวันที่8
ปี 2549 ใช่ไหมช่วงปลายฝนต้นหนาว
ตุลา
ช่วงตอนกลางวันนะครับ
พอดีเลย
มันฟังฝนฟังเขาครับ4 โมงเย็นนะครับเริ่มฝนเริ่มตกแล้ว18 นาฬิกากว่าๆนะครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงเนาะน้ำมันก็ขึ้นผมก็โทรบอกผู้จัดการ
ยามที่เขาดูแลอยู่เขาก็โทรไปบอกว่าน้ำ เริ่มขึ้น ต จะติดสะพานแล้วนะที่หน้าโรงงาน ก็ขึ้นมาดู
แล้วใครช่วยครับ
นะครับ ตอนนั้นก็รับเรื่องก็ขึ้นมาดู
ก็หลายคนอยู่อิคคิวซัง
ขึ้นมาก็บอก ปกติน้ำมันมากกว่านี้เราก็ ยังรับได้
น้ำที่ตรงลำธารมันก็จะเต็มลำธารหมด น้ำจะมีสีดำสีคล้ำมาก แล้วก็กลิ่นของรากไม้จะฉุน
ผมมาเปลี่ยนเวร แล้วพี่บุญมีกับพี่สมพรเขาก็บอกว่า ดูเหตุการณ์มันไม่ค่อยปกติครับพอดีเขาก็เลยว่ารออยู่เป็นเพื่อนผมอีกสักครู่
จุดที่โรงงานตรงนั้นน่ะคือจะเป็นทุกสายทุกร่องภูเขาที่ว่าน้ำมาบรรจบกันตรงนั้นจะเพิ่ม
ผู้ใหญ่ บ้านยาง
ใช่ตอนนี้ก็ยังเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่อิคคิวซัง
ปริมาณ มากกว่าที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับดังนั้นผมขึ้นไปดูแล้วเนี่ย ผมก็ได้บอกกับพนักงานในโรงงานแล้วก็ บ้านที่อยู่ใกล้โรงงานบอกว่าถ้ามีรถยนต์ก็ขอให้ขับขึ้นไว้ที่สูงแล้วก็คนไม่ควรจะอยู่แล้ว
ผมก็ออกมาดูที่ห้องช่าง วงช็อปนะฮะเห็นไม้ตรงหลังห้องช่างมันไปหมดแล้ว
อันนี้ผู้อยู่ในเหตุการณ์
ต้นไม้ใหญ่นะไม้เอ่ยอะไรเอ่ยมัน
อันนี้ผู้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหม
ประตูโรงงานพังไปก่อน
ใช่ใช่
ใจหายหมดเลยผมเห็นรถสีแดงนั้นลอยอยู่บนน้ำ
แผ่นดินมันทรุด เลาะลงไปอย่างเงี้ยเลาะลงไปผมก็วิ่งเลย
สักครู่รถของพี่วีก็ไหลไปเขาตกใจที่เห็นรถเขาไหลเขาก็เลยจะวิ่งผมกับแฟนเขาดึงขาเขาไว้ฮะว่าไม่ต้องไปแล้วมันไม่ทันแล้วครับ
พี่ก็เรียกพี่ผู้ชายขึ้นตามพี่มาหมดทั้ง3คนเลย
ได้ยินเสียงพี่ตุ้ยเนี่ยเรียกผมมาขึ้นชั้นบนหลังจากนั้นไฟฟ้า ในโรงงานเนี่ยเริ่มติดดับติดดับติดดับนะ
นี่เหรอ
ใช่เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตหลายคนเลยคิวซัง
คือบ้านผมเนี่ยอยู่สูงจากถนนเกือบเมตรแต่ไม่สามารถที่ลงมาถนนได้ ก็ใช้เสียงประชาสัมพันธ์ของกระจายข่าวเนี่ยจนที่ว่าไฟฟ้าดับลงเขาบอกว่าห้ามไปแล้วนะมันมามากแล้วสะพานมันจะพังละ ก็เลยถอยรถกลับ ก็เลย ข้ามไปไม่ได้ก็ได้แต่โทรศัพท์หาพวกที่ติดอยู่ข้างบน4 คน
ชาวบ้านข้างล่างมันก็อยู่ไกลพวกเราครับ
ไฟฟ้าช็อตอะไรตุมตามเสียงดังมากค่ะ
มันมีแอมโมเนียระเบิดเข้ามา
กลิ่นเหม็นมาก
สำลักแอมโมเนียด้วยครับตอนนั้นก็แห้งหมดเลยครับ
จะแสบหน้าแสบตาหมดฮะหายใจโอ้ฝืด
ที่อาคารที่อยู่ข้างบนอาจจะพังหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ
โอกาสรอดกับไม่รอดก็คงครึ่งครึ่งครึ่งผมว่านะ50-50พอดี นึกขึ้นได้ครับ เอาไฟฉายส่องให้ชาวบ้าน ให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวคลิปเราจะยาวใครอยากดูต่อ
พี่ผู้ชายก็พยายาม
ให้มาดูต่อที่โรงงานหลวงแล้วกันนะคิวซังเนาะ
ฉายไฟให้คนข้างล่างมาช่วยเรา
ครับ
เดี๋ยวเราขออนุญาตพาร์ทไป
ไปพักอยู่กับ คนชาวบ้านคนจีนนะฮะเขาพา
ที่อื่นกันต่อดีกว่า นะ
ครับ
ไปพักอยู่ที่บ้าน
คิวซังเนาะใครอยากชมต่อ ให้มาดูที่โรงงานหลวงที่นี่แล้วกันนะ
9 ตุลา เออนี่ใหญ่ขึ้นเหรอ
สีน้ำเป็นยังไง
แดง
หรือว่าจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูยาวๆเลย เอาไง
เอายาวเหรอ
เอายาวๆให้คิวซังบอกเอายาวๆได้
มองเห็นตอนเช้านี่
น้ำแดงนะ
ไม่เหลือ เสียหายพังยับเยินหมดเลย
ใจหายหมดแล้วครับ ตอนนั้นมีความรู้สึกว่า แบบ
เสียหายหมดเลยเหรอ
มันสงสารโรงงานนะครับ
อาคารที่เสียหายพังไปทั้งหมด5หลังคืออย่าง ช็อปช่างเนี่ยซ่อมบำรุง หายไปทั้งแถบเลย โล่งหมดเลยอุปกรณ์อยู่ข้างในไปหมดเลยเครื่องกลึงเครื่องอะไร อยู่ข้างในอุปกรณ์ช่างอะไรมอเตอร์อะไรที่วางอยู่คือมันเกรียมหมดเลย
มันมีถังมีซุงมีอะไรนะมันสูงเตรียมหลังคานะฮะ ห้องเวิร์กช็อปหายไปทั้งห้องนะฮะ ทำอะไรไม่ถูกครับ แม้แต่ข้าวยังทานไม่ค่อยลงครับ จิตใจยัง
ถ้าใครมาที่นี่นะใครอยากจะชมที่พิพิธภัณฑ์ที่นี่จะมีไกด์นะฮะมีไกด์ที่พาเราชมทุกอย่างที่นี่ได้นะฮะ เรียบร้อยอันนี้คือเรื่องราว น้ำป่าที่เป็นมาช่วง ปี2500เท่าไหร่ อะไร
2549
ถูกต้องครับเมื่อปี2519นี่คือร่องรอยของซากที่เหลืออยู่ของโรงงานที่นี่ยี่ซัง เห็นไหมอันนี้คือข้าวของที่เคยอยู่ที่โรงงานตอนนี้ก็กลายมาเป็นของที่เอามาให้ ท่านผู้ชมได้ มาย้อนกลับมาดู นี่เครื่องไม้เครื่องมือนางชอบท่านผู้ชม เป็นยังไง
เครื่องเก่าหมดแล้ว
เสียหมดใช่ไหม
เสียหมดแล้ว
อันนี้คือ ของที่หลงเหลืออยู่เฮียซัง นี่ฮะ อ่ะไปอันนี้ขนาดรถโฟล์คลิฟต์นี่ก็ยัง ไปกับน้ำนะท่านผู้ชม
ฮะอันนี้มันหนักจัดยังไปแล้ว
ใช่อยากจัดหมดละที่พิพิธภัณฑ์ก็ประมาณนี้เดินออกจากนี้ไปก็จะเป็น จุดจำหน่าย
ผลิต
ผลิตภัณฑ์ที่นำมาแปรรูปนะฮะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะสืบสานพระราชปณิธานนะเพื่อ สิ่งแวดล้อมและเพื่อชุมชน
นี่
ใช่ครับเราก็
พ่อนี่
นี่สามารถเดินทะลุได้เลยทางออกนี่อยู่ทางนี้นะครับ ร้านดอยคำ
ร้านดอยคำ
ไป นี่ฮะข้างในก็จะมีผลิตภัณฑ์ของดอยคำจำหน่ายนั่นเองนะคิวซังเนาะ
ครับ ปิด
บายข้างในนี้ก็จะมีร้านคาเฟ่นะอยู่ข้างในมีเสื้อผ้าของที่ผลิตจากมูลนิธิโครงการ จากโครงการหลวงอะไรดอยคำมีวางจำหน่ายอยู่ที่นี่ใครสนใจอยากจะมาเลือกเดินเลือกซื้อก็สามารถมาเดินซื้อได้น้องคิวซังเนาะ ว่าคลิปเรายาวเลยไปแล้วงั้นเราเดินออกไปข้างนอกกันดีกว่า ไปครับ
ไปครับ
ท่านผู้ชมเราเดินออกมาฝั่งนี้เราก็จะตรงไปที่ สถานีอนามัยพระราชทานเนาะนี่ฮะเป็นรูปในหลวงที่ยืน
ครับ
สง่าอยู่ที่นี่นะครับโดนน้ำป่าซัดไม่เป็นไรนี่พาไปดูตรงสะพานที่ในคลิปบอกว่า
พ่อครับ
น้ำสูงเท่าสะพาน
น้ำสูงเท่าไหร่
สูงเท่าสะพานดูสิสะพานสูงไหม
สูงมาก
แต่น้ำสูงเลยจากสะพานนี้อีกซัง ตอนนี้ก็กำลัง ซ่อมแซม คุณเคียวซังน่าจะซ่อมแซม พื้นที่สะพาน ของกรมชลประทานครับ
พ่อ มีที่วัดด้วย
อะไรนะ
มีที่วัด
อันนี้เป็นสถานีตรวจวัดระดับน้ำ อันนี้เขาจะตรวจ เป็นสัญญาณเตือนไงคือถ้าน้ำจากที่นี่สูงเมื่อไหร่มันก็จะเตือนให้ชาวบ้านได้อพยพหนีน้ำนี่ อันนี้จะเป็นสถานีอนามัยพระราชทาน
น้ำไหลแรง
แห่งแรกของที่นี่ โอ้โหสุดยอด นี่ข้างในก็จะมี เรื่องราวความเป็นมาสมัยตั้งแต่แรกเริ่มนะอยากเข้าไปดูไหม
โอ้โห
เป็นยังไง อันสถานีอนามัยสมัยก่อนกับตอนนี้เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนใช่ไหมนี่
ทำไมมีสายอะไรหมดแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นจุดห้องจ่ายยานี่ ห้องจ่ายยาลงทะเบียนก็จะอยู่ที่นี่ก็จะมี ยาให้เราให้ดูนะ นี่ข้างในก็จะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักอันนี้เหมือนของเราที่อยู่บนดอยเนาะ
ใช่
ข้างบนก็จะเป็น ห้องดูแลคนไข้ นี่ ในห้องนั้นก็คือเห็นไหมเมื่อกี้เราอยู่ตรงสะพานใช่ไหมอันนั้นคือระดับน้ำที่มันขึ้นมาถึง สูงไหม อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่เก็บไว้ให้ดูเลย
สูงมาก
สูงมาก ไปเราขึ้นไปวัดจีนกันดีกว่าพี่คิวซัง
ก็ไป แรงครับ เจ็บปวดฉี่
ตามอิคิวซังขึ้นไปวัด จีนกันท่านผู้ชม ที่นี่ช่วงตรุษจีนนะก็จะมี คนไทยเชื้อสายจีนมา กราบไหว้ที่นี่กัน เยอะมากโอ้โห มันสามารถขับรถขึ้นไปได้นะ
ทางนี้เหรอ
ใช่ นะขึ้นไปข้างบนเจอกันข้างบนดีกว่าไปครับ
ไปครับ
ด้านบนก็ จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมระวังมีน้ำนี่ฮะ เฮ้ยเหนื่อย นี่ฮะพระเทวโพธิสัตว์ คนจีนก็จะมา กราบไหว้กันที่นี่เนาะคิซังเนาะ นี่ ใครมีโอกาสมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวเนาะคิซังเนาะ
ครับ
นี่ฮะ โอเค
ส้มอะไรครับ
ฮะ
เนี่ย
อะไรนะ
ส้มโอเหรอ
ไม่ใช่ลูก มันคือ ลูกอะไรสักอย่างนั่นแหละพ่อจำชื่อไม่ได้แล้วแต่มันไม่ใช่ส้มโอ มันเป็นไม้ประดับ โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะคิซังเนาะ
ครับ
ท้องฟ้าวันนี้สดใสมากดู นี่ มาปิดคลิปกันตรงนี้ดีกว่า ให้คิวซังกลับขอพร ที่นี่ได้นี่ แต่นี่เขาเรียกอะไรคิวซังรู้ไหม ฮะ
ไม่รู้
นี่ฮะเดี๋ยวเราจะเดินลงไปฝั่งนี้กันเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
โอเคสำหรับนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าคิวซังจะพาไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ รับชมประมาณนี้นะฮะนี่ตอนนี้ข้างล่างก็กำลัง แก้ไขปรับปรุงกันยกใหญ่เลย นี่ ดู วิวสามารถมองเห็นวิวตัวอำเภอฝางได้ สวยงามตามท้องเรื่องเลย นี่ก็จะไปหมู่บ้านห้วยขานได้นะ เดินทางขึ้นไปถึงยอดดอยนู่นเลย โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าคิวซังจะพาไปทำอะไรที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้ เร็วๆนี้แล้วกันเนาะ
ครับ
อย่าลืมนะครับคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังและพ่อคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงครับ
ไม่สูงค่ะ